ส้มตำใส่พริก30เม็ดครับผม <laughs> เผ็ดโอ้เผ็ด อ๋อมันเผ็ดมากเลยอ่ะอย่าเอาไปทำตามเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวไส้มันจะขาด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินพุง <laughs> พบกับผมครับกอฟฟี่เพลินพุงนี่วันนี้ครับมีน้องๆหลายคนอยากให้เรากินมาเลยคอมเมนต์มาจนผมตอบไม่ไหวเลยครับผม งั้นวันนี้เราจะมากินส้มตำใส่พริก30เม็ดครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาสั่งส้มตำครับป้าเอาส้มตำปูปลาร้าพริก30เม็ด
โอเค
กี่เม็ดแล้วน่ะ1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
โอ้พริกขี้หนูสวน25 26 27 28 29 30โอ้โห นี่ครับพริก30เม็ดตะกี้ผมแอบเห็นป้าเขาใส่พริกขี้หนูสวนลงไปด้วยอ่ะเป็นไงครับไปดู นี่ครับทำ แต่วันนี้ครับเรามีตัวช่วยพิเศษนี่อาจจะทำให้เราดูเผ็ดน้อยลงน่ารักใสๆแบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเรามากินให้ดูดีกว่าครับว่ามันจะกินยังไงอ่ะ มันแดงมากเลยอ่ะต้องบอกก่อนนี่คือส้มตำปูปลาร้าครับผมใส่พริก30เม็ดผมว่าเกินยังไงก็เกิน30เม็ดผมไม่ได้กินเผ็ดขนาดนี้ผมปกติผมกินแค่10เม็ดก็ตายแล้วอ่ะ อร่อยนะป้าตำแซ่บนะ โอ้โห ใช้ได้เลยครับผม เขาบอกว่ากินต้องอย่าหยุด ต้องกินบ่อยๆทีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ด เริ่มมาแล้วแหละ โอ้ อ๋อเผ็ดเผ็ดไหนกล้องเป็นไงครับเผ็ดไหมครับ
แก้มแดงน่ารักดีครับผม
โอ้เผ็ดใช้ได้เลยครับผม ผมว่า อย่าเอาไปทำตามเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไส้มันจะขาดอ่ะ เราภารกิจเราคือต้องกินให้หมด โหตอนนี้อาการเริ่มมาแล้วอ่ะ ดูพริกเลยครับมีแต่พริกอ่ะ หาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ ผมขออนุญาตใช้ ผัก แก้มก่อนนะครับมันมาแล้วอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วมันเผ็ดจังเลยนะหลานเอ้ยไม่ไหวจริงๆ โอ้ยหลานเอ้ย มันเผ็ดมากเลย <laughs> ดูเหมือนเราจะกินไม่ไหวนะ เรามาดูกันต่อนะครับผม ดูว่า เราจะกินหมดไหม แต่ผมว่าผมพูดแล้วว่าไม่น่าจะหมด เพราะมันเผ็ดมากเลย มีอะไรให้กินหรือไหม
นี่ไงนมเนี่ยดูดนมดูดนม
ว้าเผ็ดอะเผ็ดมากเลย ขอกินผักมีประโยชน์กินผักมีประโยชน์ครับผม เผ็ดอะ อ๋อ
เหี้ย เหี้ย น่าสงสาร น้ำตาไหลเลย
โห กินมันเผ็ดมากเผ็ดจริงๆ จริงๆเขาบอกว่าส้มตำกินเผ็ดๆอะอร่อยแย่งกันกินอะอร่อยแต่วันนี้มันเผ็ดเกินไป
คนเดียว
อ๋อ
เออน้ำตาไหล
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า เผ็ดโอ้เผ็ด โหเผ็ด
เจ๋งเจ๋งเออเจ๋งอันนี้เจ๋งจริงเหมาะ
อุ้ยไม่ไหวแล้วเผ็ด
เฮ้ยพี่มีคนช่วยปาดน้ำตา
เอาเหรอ
เออ
โห อ๋อมันเผ็ดมากเลยอ่ะ อ๋อ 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 โอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวจริงๆเอาเป็นว่า ผมคงกินไม่หมดอะครับ
นี่โคตรเศร้า
มันเผ็ดมาก มันเผ็ดแบบ เผ็ดจนกินไม่ได้อ่ะ อ๋อน้ำมูกไหล แต่ยังไงผมก็กินตามที่คอมเมนต์บอกมานะครับผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆใครอยากให้ผมกินอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการกินส้มตำพริก30เม็ดโคตรเผ็ดเลยจริงๆมันน่าจะเยอะกว่า30เม็ดนี่ตอนนี้ผมเป็นหน้ากากทักซิโดมีคราบดอกกุหลาบ นี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับอยากสนุกหรืออยากถ่ายรูปโชว์เพื่อนอะไรอย่างนี้นี่ครับผมแอป Snow ทำได้หลายรูปแบบมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ หรืออย่างนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้นี่คลิปย้อนหลังสองฝั่งนี้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมไปก่อนแล้วครับไม่ไหวเผ็ดมาก สวัสดีครับผม